กับ คือเข้ามาคนเดียวพบกับผมกับเพื่อนผู้ลี้ภัยหลายคนวันนั้นเราไม่ได้คุยอะไรกันมากโดยเฉพาะเรื่องความเป็นอยู่ของเขา แต่ผมก็มีโอกาสสอบถามเรื่องนี้จากเพื่อนบางคนซึ่งภาพโดยรวมแล้วเนี่ยมันไม่ได้ต่างไปจากที่คุณอาคมเนี่ยเล่าให้ฟังแต่ให้ฟังคุณอาคมซึ่งได้ไปคุยด้วยโดยตรงจะดีกว่า ตอนนั้นจักรภพพักอยู่กับมือปืนคนไทย สมศักดิ์บอกอย่างนี้นะครับตอนนั้นจักรภพ พักอยู่กับมือปืนคนไทย 4-5 คน หรือที่คุณอาคมเรียกว่าชายชุดดำนั่นนะครับคนเหล่านี้เนี่ยเป็นคนไทยเสื้อแดงที่ลี้ภัยอยู่ที่นั่นที่นั่นหมายถึงประเทศกัมพูชาคุณผู้ชม ตอนที่ผมคัดวันนี้เป็นตอนที่ชายชุดดำคนหนึ่งได้เล่าเบื้องหลังการยิงสนธิลิ้มทองกุลให้คุณอาคมฟัง ผมเห็นว่าน่าสนใจมากและผมเองต้องบอกว่าไม่เคยรู้มาก่อนผมรู้เรื่องที่คนเหล่านี้แอบซุ่มตีพลเอกร่มเกล้ารู้มาก่อนครับแต่ไม่รู้เรื่องของสนธิ ที่ผ่านมาเนี่ยผมเข้าใจมาโดยตลอดนะครับว่ากลุ่มที่ยิงสนธิเนี่ยเป็นพวกลูกน้องจุดๆๆอะไรก็ว่าไป ดังที่ได้กล่าวเอาไว้ในบทความที่แล้วว่าการไปหาจักรภพเนี่ยสิ่งที่เหนือความคาดหมายของผมก็คือจักรภพเปิดตัวชายชุดดำและมือปืนที่ยิงนายสนธิลิ้มทองกุล ในค่ำคืนวันนั้น มีการเปิดตัวกัน ทำให้เป็นที่สนใจของผู้คนที่ร่วมอยู่ในงานเลี้ยงซึ่งมีประมาณ10กว่าคน ต่างคนต่างก็พากันสอบถามด้วยความอยากจะรู้ถึงที่มาที่ไปของชายชุดดำที่ว่านี้ก็เรียกว่าเป็นของแถมที่มีประโยชน์อย่างยิ่งนะครับส่วนผมเองผมไม่ได้รีบร้อนครับผมรอจนกระทั่งเป็นคนสุดท้ายถึงมีโอกาสได้คุยกับชายชุดดำอย่างใกล้ชิด ผมถามคำถามเขา คำถามแรกที่ถามคือ คนที่ยิงเนี่ยเป็นทหารบกหรือว่าเป็นทหารอากาศ คำตอบคือผิดหมดเลยครับไม่ใช่เลยครับ คำตอบคือเป็นสามัญชนที่อาสามาร่วมต่อสู้โดยไม่ได้เป็นทหารสังกัดเหล่าทัพไหนทั้งสิ้น นี่เป็นคำถามแรก คำถามต่อมาครับคำถามที่สอง ในเมื่อไม่ได้เป็นทหารแล้วเนี่ยไปเอาอาวุธมาจากไหน คำตอบเป็นอย่างนี้ครับ อาวุธก็คือเวทีคนเสื้อแดงคุณผู้ชม เป็นคำตอบที่ทำให้ผมเนี่ยรู้สึกเหนือความคาดหมายมากยิ่งขึ้น คำถามต่อมาครับคำถามที่สาม ผมต้องถาม ย้ำ ว่าเวทีคนเสื้อแดงแล้วเสื้อแดงทำไมถึงมีอาวุธสงครามให้ใช้พูดง่ายๆคือว่าเสื้อแดงมีอาวุธสงครามให้ใช้ได้อย่างไรคำตอบต่อจากนี้เนี่ยขีดเส้นใต้เลยนะครับคุณผู้ชมครับเป็นอาชญากรสงครามได้เลยนะครับอันนี้ผมเติมนะครับผมเติมเป็นอาชญากรสงครามได้เลยนะครับ คำตอบคือสมเด็จฮุนเซนให้มาเพื่อใช้ในการต่อสู้เป็นจำนวน2ตู้คอนเทนเนอร์ 2 ตู้คอนเทนเนอร์ ซึ่งจักรภพก็ยืนยันในข้อเท็จจริงนี้ทำให้เชื่ออย่างสนิทใจ หลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ย เพียงแค่ได้ยินมาบ้างเท่านั้นเอง คำถามที่4ครับถามว่าอาวุธมากมายขนาดนี้ มันเพียงพอสำหรับการต่อสู้แบบกองโจรหรือว่าการโจมตีแล้วก็พลางตัวเข้ากับมวลชนสร้างความระส่ำให้กับเจ้าหน้าที่ได้เลยนะครับ คำตอบเป็นยังไงรู้ไหมครับเขาบอกว่า เราทำอย่างนั้นไม่ได้ครับ เพราะว่าแค่กระสุนหมดเท่านั้นเองจะเบิกกระสุนรอบใหม่ยังต้องจ่ายตังค์ก็เลยถอดใจทิ้งอาวุธแล้วก็หนีมาอยู่กัมพูชานี่แหละ คำถามต่อมาข้อ5ครับ อ้าวก็ไหนบอกว่าเป็นอาวุธที่ฮุนเซนเนี่ยให้มาเพื่อช่วยการต่อสู้แล้วทำไมถึงต้องซื้อล่ะครับ คำตอบคือใช่ครับฮุนเซนเนี่ยให้มาเพื่อการต่อสู้จริงแต่มันมีคนเสื้อแดงบางคนเนี่ยเอาอาวุธเหล่านี้ไปขายแล้วก็เอาเงินเข้ากระเป๋าตัวเองไม่ได้เก็บไว้สำหรับการต่อสู้ ผมหวังว่าพี่น้องเสื้อแดงที่ได้อ่านบทความนี้คงจะกระจ่างถึงสาเหตุแห่งความพ่ายแพ้ นี่คือสิ่งที่เขาสารภาพมานะครับกับคำถามทั้งหมด5คำถามด้วยกัน กว่าผมจะได้คุยกับมือปืนที่ยิงสนธิซึ่งเป็น ผมก็ตั้งข้อสงสัยว่าทำไม ยิงกระสุนเข้าใส่จนรถพรุนไปทั้งคันทำไมโดนสนธิแค่ถากๆเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้น คำตอบคืออย่างนี้นะครับผมเนี่ยนั่งอยู่ท้ายรถกระบะเมื่อเข้าระยะหวังผลก็ลุกขึ้นยิงวิธีกระสุนจึงลงต่ำส่วนใหญ่จะลงพื้น มากกว่าซึ่งผมก็ยังคาใจและคำถามที่อยากจะถามต่อไปก็พอดีเพื่อนๆร่วมงานต่างก็เริ่มจะขยับจะกลับโรงแรมกัน เพราะว่าเหน็ดเหนื่อย นะครับกับการเดินทางผมก็เลยไม่มีโอกาสได้สอบถามกันมากกว่านี้นะครับ